ทุกคนครับ สวัสดีครับ ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมขอบคุณมากครับคุณกดแล้วไปดูคลิปเลย ครับวันนี้ผมจะมารีวิวผลแก๊สที่มาจาก patch ใหม่ถึงจะ patch ใหม่หน่อยนิดนึงก็ แต่มันเป็น patch เก่าแล้วนะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว นี่ตอนแปลงร่าง มาดูนะครับทุกคน มันตีปกติได้นะทุกคน จะอ่าน ทีแรกเป็น อ่าการพุ่งไป มันพุ่มนะเดี๋ยวทุกคนครับ ถ้าโดนศัตรูก็น่าจะ เหมือนจะทุ่มนะครับ แต่แล้วก็ที่เหมือนแล้วก็พุ่งไปต่อ คิวที่สองเป็นการ ระเบิดนะนะ เป็นระเบิดมันอาจจะเคลื่อนที่ได้ด้วย คิวที่สามเป็นหมัน การเรียกวิญญาณนะทุกคน แล้วก็ มันสามารถบังคับได้สกิลที่สี่เป็นการบินนะ นี่อย่างนี้ถ้าปล่อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สกิลที่ห้า เป็นการแปลงร่าง transform transform นะทุกคน นี่ต้องเก็บอ่าไอ้แก๊ส mastery อะไรนี่แหละทุกคนแปลงร่าง ตีปกติได้เหมือนกัน สกิลแรก เหมือนกับเป็นการยิงนะทุกคน สกิลที่สอง ปาดเหรอ นี่เป็นการปาด สกิลที่สาม แรงนั้นนั้นทุกคน นี่ลงไปอย่างเงี้ย สกิลที่ สี่เป็นการพุ่งนะทุกคน ก็มีแค่นี้นะทุกคน ขอบ ขอบคุณมากที่ทุกคนรับชมนะครับบ๊ายบาย